ณโอกาสอันสำคัญนี้ จะได้เรียนเชิญท่านจุฬาราชมนตรีประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้บรรยายพิเศษ ในโอกาสเปิดแผนยุทธศาสตร์การทำงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านจุฬาราชมนตรีครับ
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين نصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย พี่น้องผู้นำองค์กรมุสลิมจากภาคเหนือทุกท่าน วันนี้นับเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายได้ มีโอกาสมาพบกัน และที่สำคัญก็คือจะมีบุคคลสำคัญ ที่จะมาบรรยาย ให้ความรู้กับพวกเรา เช่นอาจารย์ดอกเตอร์ชัยวัฒน์สถานันท์ อาจารย์ ดอกเตอร์วินัยดาลัน ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อเราจะได้รู้ว่าฮาลาลวันนี้นั้น เราต้องมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรต่อ ต่อยุทธศาสตร์ฮาลาล วันนี้เราจะได้รับฟัง อาจารย์วินัยนอกจากมาบรรยายแล้วเนี่ย ยังสนับสนุนงบประมาณมาสำหรับการ ประชุมสัมมนาในคราวนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเอาไว้ณโอกาสนี้ ผมได้ถูกกำหนดให้พูดถึง หัวข้อของการเป็นผู้นำ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูทฤษฎีเนี่ย นักวิชาการเนี่ยทฤษฎีกำหนดคุณสมบัติไว้มากมายเหลือเกินจำไม่ไหวครับ แต่เราเอาสั้นๆง่ายๆ อย่างน้อยต้องมีสักสองสามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือปัญญาครับ อย่างที่สองคือเสนา หมายถึงมีบริวารมีทีมงานมีพรรคพวกที่ช่วยทำงาน เหมือนผมที่ต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาช่วยทำงานด้านต่างๆ ข้อที่สามก็คือมีธรรมามีธรรมะครับ มีคุณธรรม นี่เป็นคุณสมบัติที่ผู้นำทุกระดับทุก ทุกแผนกทุกสาขาจะต้องมีครับ ปัญญาเกิดได้จากการศึกษาครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการศึกษา ไม่หยุดนิ่ง ไม่ทึกทักก็ว่าพอแล้ว อายุมากแล้ว ไม่ต้องเรียนรู้แล้ว เป็นผู้นำแล้ว ไม่เป็นอย่างนั้นครับ นักวิชาการในอิสลามเนี่ยก็เน้นในเรื่องคุณสมบัติข้อนี้ อิลมุนซอฮีฮุน ต้องมีความรู้แจ้งมีความรู้จริงครับ แล้วก็มีซูกุลซาลีมุน มีเจตคติที่ดี มีเจตคติต่อคนทั้งหลายต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อเพื่อนร่วมสังคมต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อเด็กและเยาวชนในทางที่ดี ไม่มีเจตคติในทางที่จะเป็นลบต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย ประการที่สามก็คือมีฮาลาตุลมัรดียะห์ มีบุคลิกลักษณะที่เป็นที่พึงประสงค์ของสังคม พอถึงฮาลาตุลมัรดียะห์เนี่ยก็ไปดูของสิฟัตของรอซูลนะครับ คนที่จะอยู่ในสถานะที่เป็นที่พึงประสงค์ก็คือหนึ่ง ต้องมีพระถือความสัตย์มีซิดดิก แล้วก็มีความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีอามานะห์ มีสิฟัตของรอซูลนะครับ อัลกุรอานได้ยกย่องว่ากุนตุมไครุอุมมะติน เราทั้งหลายนั้นเป็นอุมมะที่ดีที่สุด ตัวไหนที่ทำให้ถือถือว่าถือว่าเป็นอุมมะที่ดีที่สุดเนี่ย ตามรูนะบินมารูฟ คือเป็นอุมมะ ที่ไม่หยุดนิ่ง ที่ไม่เห็นแก่ตัว คือจะต้องเคลื่อนไหวในการรณรงค์ไปสู่ความดี วะตันเฮานะอานิลมุงกัร และ ยืนประงาดต่อการที่จะยับยั้งไม่ให้เกิดความชั่วร้ายขึ้น นี่คือคุณสมบัติพิเศษของอุมมะมุฮัมมัด แปลว่าเป็นคนที่จะต้องบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ถ้าเราไปศึกษาดูบรรพชนในอดีต ในสายทานแห่งอารยธรรมอิสลามตั้งแต่อดีตมาเนี่ย ก็จะเห็นว่า มุสลิมที่ที่บอกว่าเป็น กลุ่มชนที่ดีที่สุดนั้น ก็เคยเป็นครูของชาวยุโรปมา ในสายทานแห่งอารยธรรมทาง อารยธรรมของอิสลามนั้น เราจะพบชื่อของนักปราชญ์สำคัญสำคัญ ที่มีคุณูปการต่อวิทยาการสมัยใหม่ ของยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอัลควาริสมี อัลกินดีหรืออิบนุไฮซัม ซึ่งเป็นนักคำนวณนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ถือว่าเป็นอาร์คิมิดิสแห่งอาหรับ การพัฒนาการ กำหนดหลักสูตรวิชาตรีโกโนมิเตอร์ ตรีโกโนมิติก วิชาคำนวณวิชาดาราศาสตร์ การผลิตนาฬิกาแสงแดดการผลิตหอดูดาว สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยอารยธรรมของชาวมุสลิม ที่ไปสร้างอาณาจักรอันดาลูซีขึ้นในสเปน เขาก็บำเพ็ญประโยชน์ ในสมัยยุคอับบาซียะห์ในอิสลามมีความก้าวหน้าทางวิชาการมาก ชาวยุโรปก็เอาวิชาการที่ชาวอาหรับค้นคว้ามา พัฒนาต่อยอด ผมไปที่เยอรมันนะครับ ไปพบกับฝรั่งคนหนึ่งอายุสามสิบกว่าๆ เป็นด็อกเตอร์ จบปริญญาเอกทาง เรื่องเกี่ยวกับ อิสลามและอาหรับ มีความรู้เรื่องอิสลามดีมาก พูดภาษาอาหรับกับผมตลอด ใช้ภาษากลางภาษาพุทธาพูด พาไปเที่ยว ในเยอรมัน ไปเที่ยวในกำแพงเบอร์ลินต่างๆเนี่ย อธิบายประวัติศาสตร์ให้ฟังโดยใช้ภาษาอาหรับ ผมไปเห็นหนังสือภาษาอาหรับที่ไม่เคยเห็นในโลกอาหรับเยอะแยะในห้องสมุดของมหาลัยใน ในเยอรมันนะครับ เช่นตำราเกี่ยวกับเรื่องการ การคลังของอิสลาม Professor แฟรงค์นี่บอกผมว่า คนอาหรับเนี่ยได้รับอารยธรรม วิชาการจาก มา จากกรีกและจากโรมันโดยผ่านภาษาสุริยานี คือภาษาซีเรียอาหรับซีเรียโบราณ แล้วก็บอกว่าตัวอักษรอาหรับก็พัฒนามาจาก อักษรสุริยานี ผมก็ขอดูว่าไหนภาษาสุริยานีเป็นอย่างไร แกก็ไปเปิดมาให้ดูครับ ปรากฏว่าภาษาสุริยานีนี่เขียนเหมือนกับ สารที่นบีเขียนส่งไปยังหัวเมืองต่างๆสมัยนบีตัวอักษรเขียนอย่างนั้นเลย เหมือนตัวกุรอานที่เขียนสมัยนบี ไม่มีจุดไม่มีสระไม่มีอะไร เขาก็ชื่นชมนักปราชญ์มุสลิมมาก แต่หลังจากนั้นเรามา มาล่าถอยในเรื่องของวิชาการ สมัยท่านอิหม่ามกอซาลีอิหม่ามกอซาลีวิเคราะห์ไว้ในยะยาฮุลดีนบอกว่า วันนี้วิชาการต่างๆในโลกมุสลิมนี่ได้หายไปเยอะ วิชาต่างๆที่เป็นฟัรดูกิฟายะอีกมากมายซึ่งเราไม่สนใจเรียน เช่นวิชาการแพทย์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ต่างๆ การเภสัชเนี่ยเราต้องอาศัย ความรู้ของคนยะฮูดีนัสรอนีทั้งนั้น เราไม่สนใจศึกษาเล่าเรียนเหมือนกับสมัยอดีต ที่ก่อนจากนั้นเนี่ยในสมัยอับบาซียะห์นี่ วิชาเหล่านี้นี่เจริญก้าวหน้ามาก ท่านอิหม่ามกอซาลีบอกว่า เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า คนหันมามุ่งเรียนในทางฟิก หันมามุ่งเรียนในทางฟิกอกันมากเพราะว่า คนเรียนฟิกอเนี่ยจะได้ตำแหน่งสูงๆใน ราชสำนักในสมัยนั้นเนี่ยออกมาเป็นผู้พิพากษาออกมาเป็นกอดีตามเมืองต่างๆก็เลยหันมาทุ่มเทศึกษาวิชาทางฟิก และเลยวิชาทาง วิทยาศาสตร์ประยุกต์เรื่องการแพทย์เรื่องดาราศาสตร์อะไรเนี่ยก็ ก็อ่อนล้าลง ผมคิดว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ควรจะเผยแพร่ให้ลูกหลานเยาวชนของเราได้รับรู้ ผมอยู่โรงพยาบาลจุฬาผมยังถามคุณหมอเลย ว่าคุณหมอรู้ไหมว่าตำราเกี่ยวกับตำราเกี่ยวกับอนาโตมีเล่มแรกของโลก เขียนด้วยภาษาอะไร หมอบอกไม่รู้ ผู้บอกตำราอนาโตมีเล่มแรกของโลกเขียนโดยนักปราชญ์มุสลิม ชื่ออิบนิซุนาซีนาหรือที่ฝรั่งเรียกว่าอาวิเซนา เขียนเกี่ยวกับเรื่องสรีระวิทยา องค์ประกอบในร่างกายของมนุษย์ กระดูกส่วนนั้นมีลักษณะอย่างนั้น แล้วก็บอกเหตุผลว่าที่มีลักษณะอย่างนั้นเพราะมีบทบาทหน้าที่จะต้องทำงานอย่างไรนี่บอกไว้หมด ใช้ชื่อเป็นภาษาเราภาษาเราอัลกอนุนฟิตติบ กฎเกณฑ์ทางการแพทย์ เขียนเป็นภาษาอาหรับวันนี้ก็ได้มีการแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วครับ โดย หน่วยงานของดอกเตอร์อิสราสสมได้แปลมาให้ ให้คุณหมอกษดิต ซึ่งเป็นหมอที่เรียนจบแพทย์จากอียิปต์ เพราะว่าถ้าหมอที่ไม่เรียนมีความรู้ภาษาอาหรับเนี่ย แปลไม่ได้ครับ ได้อ่านหนังสือของคนพวกนี้แล้ว ทำให้งงมากว่าคนเหล่านี้รู้ได้ยังไง รู้เหมือนกับวิชาการแพทย์ปัจจุบันเลย การใช้ยาฉีดเข้าใต้ผิวหนังผิวหนังอะไรต่างๆ แทนใช้แทนการใช้ยากิน ก็เริ่มต้นกันมาในยุคสเปนเหมือนกัน มุสลิมในอดีตนั้นเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ เหมือนที่กุรอานสั่งกุรอานสั่งอินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซาน ทุกวันศุกร์เราจะมีคุตบะห์ว่าอัลลอฮ์กำชับเราทั้งหลายในเรื่องความยุติธรรม มีความยุติธรรม แม้กระทั่งในครอบครัวก็มีความยุติธรรมตั้งแต่ในครอบครัวการดูแลลูก ยุติธรรมแต่คนต่อคนอื่นไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ในศาสนาหรือวัฒนธรรมไหนก็ตาม ความยุติธรรมจะต้องถือเป็นหลักในความเป็นมุสลิมเนี่ย วะลายะยิริมันนะกุมชนะอานุกอมินอัลลาตะดิลู อย่าให้ความไม่พอใจต่อคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด เพียงเพราะความเป็นกลุ่มอื่นนั้น อย่าทำให้ความไม่พอใจนั้นทำให้สู่เจ้าเนี่ยเสียความเป็นธรรม ยะดิลูวะอักรบุลิตักวา สู่เจ้าจะต้องดำรงความเป็นธรรมไว้เสมอ เพราะความเป็นธรรมนั้นคือ มันใกล้เคียงต่อการตักวาที่สุด และก็อิห์ซาน ในสังคมมุสลิมบ้านเราเนี่ยเรื่องอิห์ซานเนี่ยเราเน้นกันน้อยมาก อิห์ซานก็คือการ บำเพ็ญประโยชน์มีความปรารถนาดีต่อคนอื่น แม้กระทั่งสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ เราจะต้องมีอิห์ซานคือการหยิบยื่นความดีให้แก่สรรพสิ่งทั้งหลาย มีความปรารถนาดีต่อคนอื่น ผมคิดว่าถ้าเรามีคุณสมบัติสองข้อนี้รักษาไว้ตามที่อัลลอฮ์สั่งเนี่ย เราจะ มีอัตลักษณ์ที่ทำให้เห็นความเด่นของความเป็นมุสลิม มีความยุติธรรมกับความอิห์ซานเนี่ย ยิ่งเป็นผู้นำยิ่งต้องมีอิห์ซานมากขึ้น ฮาลาตุลมันดิยะห์ที่ว่านี่คือ ถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ก็น่าจะตรงกับคำว่ามีจรรยาบรรณ ไม่ทำอะไรที่หมิ่นเหม่อต่อการครหาไปในทางที่ไม่ดีไม่ควร นั่นคือฮาลาตุลมันดิยะห์ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ เราคงจะได้ฟังจากอาจารย์ชัยวัฒน์มั่งอาจารย์ดอกเตอร์ประกรณ์มั่ง อาจารย์ดอกเตอร์วินัยมั่ง และอีกหลายๆคนที่จะได้มาขยายต่อไป ผมก็คงจะใช้เวลาพูด สั้นๆเพียงแค่นี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายขอขอบคุณทาง ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่สนับสนุนงบประมาณ ขอบคุณทั้งท่านประธานกรรมการอิสลาม จังหวัดเชียงใหม่ที่ ให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกในทุกอย่าง ขอบคุณอาจารย์ประกรณ์ขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์ที่สละเวลา มาให้ความรู้แก่พวกเราในวันนี้ ผมว่าหวังหวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ และก็น่าจะสร้างความคิดและมิติใหม่ในการทำงาน ในการกำหนดยุทธศาสตร์ขององค์กรศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของเรา ผมก็คงขอใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับ ขอให้การสัมมนาวันนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกคน และขอให้ทุกคนจงได้รับความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั่วกันครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ และก็ขอถือโอกาสเปิด การประชุมสัมมนาณบัดนี้ อัลลอฮุมัฟตะลานาอับวาบัลค็อยรวะอับวาบัลเราะห์มะฮ์ วะอับวาบัลบะเราะกะฮ์วะอับวาบัลนิอ์มะฮ์ บิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรเราะฮิมีน วะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน